สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะครัวมาดามบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำปูผัดผงกะหรี่กันนะคะ เครื่องปรุงค่ะ ไข่ไก่สามฟอง หอม หัวใหญ่แล้วก็ปูนะคะ ปูม้าแล้วก็ผงกะหรี่นะคะ ใบขึ้นช่ายนะคะ ซื้อมาจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้านค่ะ เริ่มจากซอยหอมหัวใหญ่เลยนะคะ สับโบสับเบะพอค่ะ ก็เราก็จะมาทำเครื่องปรุง ไข่ไก่นะคะ น้ำซอสกันค่ะ นมค่ะ นมสด นิดหน่อย พอประมาณค่ะ ผงกะหรี่เติมลงไปพอประมาณค่ะ ทำน้ำซอสนะคะ ก็ เติมลงไป เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ ทำน้ำซอสเตรียมไว้เลยค่ะ เกลือนิดหน่อย ชูรสค่ะ ประมาณนั้น ก็น้ำมันหอยนะคะเพื่อนๆ กะเอาค่ะ พอประมาณ ให้ได้สัก ช้อนโต๊ะประมาณนั้น ก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ เห็ดหอม นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวไม่ถึงเครื่องไม่อะไรค่อยเติมทีหลังค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ สามฟองค่ะ แล้วเราก็จะ ทำการคนตีให้เข้ากัน นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ระหว่างนี้ก็เอาหม้อตั้งไฟไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการผัดหอมนะคะ สับบุสับเบะใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดหอมให้สลับสลับนะคะ นี่นะคะ น้ำมันลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็ ผัดไว้เลยค่ะ ผัดให้สลับสลับอะค่ะ ระหว่างนี้ก็ ทำการผสมซอสรอไว้เลยค่ะ ตีให้เข้ากันกับไข่นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ตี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 คนคนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ทำเสร็จแล้วค่ะ น้ำซอสนะคะ ก็หันกลับมาที่ หันกลับมาที่หม้อนะคะ เราก็จะผัดหัวหอมนะคะ พอสลับสลับแล้วก็ใส่ปูลงไปผัดเลยค่ะ รวมกันนะคะ ปูที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ต่อไปก็จะเตรียม ใบกุ้ยช่ายนะคะ ระหว่างนี้ก็จะผัดปูไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ซอส แล้วก็ ซอสหอยนางรมด้วยนะคะ ไปอย่างละหน่อยค่ะ ซีอิ๊วนะคะ ก็คนนะคะ คนผัดผัดผัด พอให้เข้าคลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ พอเนื้อปูออกจะสีส้มๆหน่อยก็แสดงว่าเนื้อปูใกล้จะสุกแล้วนะคะ แล้ว เราก็จะ <coughs> สังเกตดูนะคะ ถ้าเนื้อปูสีส้มๆก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ ปิดฝาไว้สักพักนึง นี่ค่ะ เนื้อปูสีส้มๆก็สุกนะคะ แล้วเราก็จะเติม ใบกุ้ยช่ายลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบกุ้ยช่ายฝรั่งเขาก็ จะมีรสชาติคล้ายๆกับใบกุ้ยช่ายไทยนะคะ แต่ว่าจะไม่ฉุนมากเท่าไหร่ ก็อร่อยนะคะ ไม่ฉุนเหมือนของคนของไทยเราค่ะ แต่ว่าก็พอใช้แทนกันได้ค่ะ ก็ก็เรียกว่าใบกุ้ยช่ายนะคะเขาฝรั่งเขาจะใช้หัว ของเขาเอามาทำ ซุปนะคะเพื่อนๆ ใบกุ้ยช่ายฝรั่งแต่ เราคนไทยก็เอามาผัดมาแกงอะไรได้อยู่ค่ะ จากนั้นเราก็จะคนๆนะคะ ผัดๆรวมๆกันไปค่ะ ให้ ใบกุ้ยช่ายกับไอ้นี่ ปูผัดผงกะหรี่เรา เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเติมซอสลงไปเลยค่ะ ซอสที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ สักพักนึงให้ซอสเขา สุกนะคะ เดือดขึ้นมาปั๊บปั๊บปั๊บแล้วเราก็สังเกตดูนะคะว่า เนื้อปูสุกดีหรือยังอะไรถ้าเป็นสีส้มๆก็คือสุกแล้ว เนื้อแข็งๆนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ สังเกตดูนะคะ เดือดปุดๆก็แสดงว่าสุกแล้ว นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝา ตักเสิร์ฟได้ ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะตักออกมานะคะก็จะได้ รสชาติประมาณนี้เลยนะคะ มาค่ะ แซ่บๆน้ำกัน